I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.
ไปเลย
เดี๋ยวพี่10 M ก็ 10M แหละเพราะเราคุยแล้วนี่ถูกปะ
ตอนนี้คุยอยู่นะในวอลแบบไอ้นี่หน่อยเงียบๆหน่อย
สภาอยู่ไหมครับอ่ะเริ่มเลยไหม
ครับผม
ก็เดี๋ยวเอ็มปลดไอ้นี่บ้านไปเลยก็ได้ครับ
เหมือนกันครับของผมเปิดเหมือนกัน
อ่ะงั้น
ต้องถามว่า
สภาว่าอัปเดตทั้งสองแก๊งเลยค่ะว่า
เบิกกระสุนเทียเท่าไหร่
พี่
อัปเดตเสร็จแล้วบอกนะ
เดี๋ยวพี่บอกพี่กะว่าจะให้ใส่ให้ครบทุกคน
คุยรายละเอียดที่เหลือต่อกันได้เลยก็ได้ค่ะ
ถ้าเบิกคือถ้าให้ไปอย่างเงี้ยแม่งหาย
BG ว่าไงครับ
ใส่เต็มอ่ะเต็ม
เฮ้ยพูดว่าไงวะ
ถูกป่ะ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ก็อันนี้ 10M เล่นก็คือใครถึงก่อนก็ชนะโอเคไหม
โอเคครับ
ไม่น่ามีอะไรป่ะพี่
ตามนี้ครับ
ตามนี้นะครับ
ก็คือ
โอเคครับ
ตามนี้ครับไม่รู้
ยื่น10 ล้านใครถึงก่อนก็คือประกาศจบเลยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ครับใช่ครับ
ยึดเป็นฝ่ายไหนเป็นคนยื่นคะ
ฟังผมครับฟังผมครับ
ยึดเป็นฝั่ง BG นะคะ
ครับผม
ก็อย่างนี้นะครับสภาถ้าฝั่งนู้นถึง 10M ก็ประกาศหยุดฝั่งผมถึง 10M ก็ประกาศหยุดไปเลยครับ
ครับผม
โอเคอันนี้เริ่มกันตอนไหนเอ่ย
หลังเที่ยงคืนครับ
โอเคอันนี้ย้ำกันไหมหรืออะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่เล่นย้ำใช่ไหมโอเคไม่เล่นย้ำนะครับ
โอเคค่ะ
ย้ำมีหมวกคนใส่หมวกคนเดียวได้ปะ
ไม่ได้ครับพี่
โอเคก็ตามนั้นครับ
โอ้ย
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เตรียมตัวได้เลย
สภาคุยเรียบร้อยแล้ว 10M ใครถึงก่อนก็ประกาศจบเลย
เดี๋ยวก็รู้นะว่าคิดอะไรอยู่
แล้วก็ไม่ได้นอนด้วย
เอาแล้ว
พอถึง10ก็ประกาศ
คนสักชั่วโมงทันอยู่นะพี่
เย้แม็กเลยเงี้ย
เดี๋ยวรู้
ทีมรวมบ้านใช่
ได้พี่ได้พี่
เท่ากันพี่เท่ากัน
เอ้ยเรียกเพื่อนรวมบ้านด่วนเลยแบบใครทำอะไรอยู่มาบ้านได้หมดเลย
อยู่บ้านหมดแล้ว
โอเคพี่แบบแบ่งกลุ่มห้าให้หน่อยพี่ที่บ้าน
ไอ
ขออนุญาตทำคะแนนเป็นเด็กดีแล้วกันนะครับทุกคน ขออนุญาตเลยอย่าอิจฉาอย่าอะไรกันเด้อ ง่ายๆผมว่าอย่าอิจฉากันเด้อ <laughs> ขออนุญาตทำคะแนน โอเคคะแนนไม่ได้ทำแล้วล่ะ
ไอซีนแล้วคือยังไง
โอเคแล้วแต่ โอเค
วอทั้งหมด สำรอง
โอเคชีวิตแม่งไอ้เหี้ย โอเคพอ ไลน์ไม่ตอบ
แจกคนละ2ตัวก่อนก็ได้
ละ2กันได้ใช่ใช่เอามา
มึงมาแจกตรงนี้ดิเนี่ยรออยู่ตรงนี้พี่หลอยังไม่ได้เลยเนี่ย
ของกูมีละไม่ต้อง
ของพี่หล่อ ไม่ต้องให้พี่ให้ไปละ
แดดฉีดโบ ฮัลโหลครับป้า
ว่าไง
อ๋อคืนนี้มีตีครับ
ทำไม
ใช่ครับลงเป่ากระหม่อมผมหน่อยครับ ผมคนน้อยกว่าครับ
ตีกับใครวะ
ตีกับมิดไมค์ครับ
เฮ้ยไหวนม
คิดว่ามั่นใจผมเยอะไหมครับ ป้ามั่นใจผมไหม โอเค
ไม่เลย
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ขอให้อาวุธมึงหายเว้ย
โอ้โห
A few minutes later.
อุ้ยแป๊บนึงนะพี่ ตอนนี้เจออยู่ตรงไอแต่ยังไม่ชัวร์ว่าใช่มิดไมค์ป่ะนะ อยู่ตรงรันเวย์พี่รันเวย์ทะเลทรายรันเวย์ทะเลทราย
รันเวย์ทะเลทรายใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวผมเข้าไปจี้แป๊บนึง
โอเคลองจี้ดู
2 นาทีอะ
ตกปุ๊บ
พี่อย่าตกนะเว้ย
นำดีๆหน่อยนะ เลือกเส้นดีๆหน่อย ตัดสินใจเลยน้อง ติ้งแพ็คพกมากันมา
ใช่พี่ใช่
ใช่ปะ
ใช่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 
งั้นเดี๋ยวผมจะไปทาง
ใจเลยตัดสินใจเลย
จะชนเลยใช่ไหมพี่หลอชนเลยปะ
เดี๋ยวค่อยๆดูก่อนค่อยๆดูก่อนค่อยๆ
59แล้ว
เฮ้ยนากามีตีไหมพี่ตอบผมก่อน
อะไรนะ
มีนากาไม่มี
ไม่มี
โอเคถ้างั้นใช่
เขาอยู่เลนสวนนะตอนเนี้ย
เขาอยู่ตรงเลนไหนนี่นะพี่ตรงแบบสุดทางเลยอ่ะ
สุดทาง
อยู่เลน easy เลน easy เลน easy
ทะเลทรายพี่
easy นะ easy
บินทะเลทรายใช่ไหม
ใช่ใช่
เพื่อนมึงต้องตามเพื่อนจะไปคนเดียวสิอย่าแยกไปตามเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหลง
ไอ้มึงให้กลุ่มใหญ่กดจีให้กูหน่อยดิเพื่อน
ตามหลังไว้ตามหลังไว้
อยู่กูอยู่นี่เดี๋ยวกูจะขึ้นไปตรง
หน่อยหลังหน้าช้าหน่อยหลังเร็วหน่อยหน้าช้าหน่อยหลังเร็วหน่อย
เฮ้ยหลังเร็วหน่อยหลังเร็วหน่อยหลังเร็วหน่อย
รอเพื่อนตีรอเพื่อน
เพื่อนก่อนข้างหน้ารอเพื่อนก่อน
ตีหนึ่งนะ
ข้างหน้าจอดรอก่อนดีกว่าพี่
ไม่ข้างหน้ามาเลนพี่ มาตรงนี้
เราอย่าแยกกันนี่อย่าแยกดิ
อย่าแยกกัน
ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันนะ
เฮ้ยมึงอย่าลืมเพื่อนมึงอย่าลืมมึงตามไอ้เด็กเพื่อน
เพื่อนหน่อยบอกถ้าเจอชน
ตีนกลับมา
ชนนะถ้าเจอชนนะเพื่อน
เพื่อนไปต่อนะ
ชนนะ
ถ้าเจอชนเลย
หน้าช้าหน่อยหน้าช้าหน่อยหลังตามเร็วหน้าช้าหน่อย
หน้าช้าหน้าช้าหน้าช้า
ตาม
หลังตามหน่อยเพื่อนมึงขึ้นไปเลย
นะไม่ต้องลังเลโอเคปะ
กูก็ไม่รู้
หลังชิดเพื่อนหน่อย
หลังชิดเพื่อนหน่อยหลังชิดเพื่อนหน่อยหลังชิดเพื่อนหน่อย
ชิดเพื่อนหน้าหน่อยไปเลยชิดเพื่อนหน่อย
ต้องเลย
ชนเลยป่ะพี่ชนเลยป่ะ
รอเพื่อน
เนี่ยข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเราเลยมันตอนนี้ section มันยังไม่โหลด
หน้านะข้างหน้านะ
มาตั้งรวมกันก่อน
มาชนกันชนกันอย่ากลัวนะบุกด้วยกัน
อย่ากลัวกัน
เล่นที่เดียวกันนะเพื่อนเล่นที่เดียวกัน
มาเลย
กลัวพวกมึงทำได้พวกมึง
มึงจะไปกลัวไอ้อะไรมันเหมือนเรานี่แหละเพื่อน
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
เล่นที่เดียวกันเล่นที่เดียวกัน bg เล่นที่เดียวกัน bg เบาแล้วแม่เบาแล้ว
ไปเลย
ใจเย็นเลยใจเย็นเลย
เขาหลบคนนึงเขาหลบคนนึงเป็นไม้หลบคนนึงครับ
ฟังกูฟังกูถอยมาตรงกูถอยมาตรงเพื่อนก่อนถอยมาตรงเพื่อนก่อน
มิดไม่หล่นมิดไม่หล่นมิดไม่หล่น เบาก่อนเดี๋ยวแม่นะ
กลุ่มหนึ่งลง
กลุ่มหนึ่งลงเพื่อนกลุ่มหนึ่งลงกลุ่มหนึ่งลง
กลุ่มหนึ่งลงเลย
กลุ่มหนึ่งลงพี่จี
กลุ่มหนึ่งลงมึงคอต่อมึงคอต่อ
อย่าแยกไปเล่นกับเพื่อน
กลุ่มหนึ่งลง
กลุ่มหนึ่งลง กลุ่มหนึ่งลง เล่นกับเพื่อน
เล่นกลางเล่นกลางบอกเพื่อนเล่นกลางบอกเพื่อนเล่นกลาง
มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลาง bg มาเล่นตรงกลาง
จีมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงสองลง
กลุ่มสองลงกลุ่มสองลงกลุ่มสองลง
สองลงกลุ่มสองลง
เฮ้ยตรงนี้ไปเล่นกับเพื่อนตรงนี้ไปเล่นกับเพื่อนตรงนี้ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อน
กลุ่มสามเอาซ้ายนะ
กลุ่มสามลงมาเพื่อนกลุ่มสามลงกลุ่มสามลง กลุ่มสามลงเพื่อนกลุ่มสามลงกลุ่มสามลง
ไปชุบไปเพื่อนชุบไปวิ่งให้ชุบไป
มาเอามาชุบเอามาชุบเพื่อนเอามาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ชนไอ้ขโมย
ไหน
หน้าแดงหน้าแดงไอ้อีโวอีโว
แล้วชุบเลย
เอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ bg ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวยิงให้ชุบชุบชุบ
ชุบชุบได้ชุบ
เพื่อนด้วยพี่เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ยิงอยู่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 
ดี
มาเล่นตรงกลาง bg มาเล่นตรงกลาง bg
มาอุ้มเขามาอุ้มเขามาเรื่อยๆเว้ย มาปล่อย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 
<laughs>
เฮ้ยไกด์ แม็กอะไรตกฟังเว็บเสร็จหน่อยตัววิ่งไอ้ยาพี่ไปเอาเพื่อนหน่อยไปเพื่อนหน่อยที่โดนอุ้มอยู่หลังอ่ะเว็บเลย
อุ้มมายิงให้
ไปชุบเพื่อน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 
ยิงให้ยิงให้
เอล่วงเอล่วงเอล่วง
ยิงให้
ชุบเลยชุบชุบชุบ
ไป
เลย
ไอ้วอนชุบกูยิงให้ชุบ
เอรู้ตัวไหน
เยอะเยอะเยอะเพื่อน
หลังไปหลังไป
เฮ้ยต้องอย่าชนกู
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เอาจากข้างหลังอยู่บ้านเรา
ดันขึ้นไปมึงมาชุบเพื่อน
เอาเพื่อนมาเพื่อนมาชุบเอาเพื่อนมาชุบ
ชุบ
ยิงกูยิงกูบนรถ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 
มาดิ
ยิงกูบนรถยิงกูบนรถหน่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
มาดันขึ้นมาขึ้นมาหน่อยเบม
ยิงหน่อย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 
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
ได้ชุบได้ชุบ
ยังให้ยังให้
มาเล่นตรงกลาง BG มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมึงอย่านัวมึงอย่านัวมึงอย่านัว
สวยเพื่อนสวยสวย
ชุบไปชุบไปชุบไปมึงเอาศพมันมา BG เอาศพมันมาเอาศพมันมา BG เอาศพมันมาเอาศพมันมา BG เอาศพมันมา
ดันมันขึ้นไป
โง่ไอ้เหี้ย
ที่มันที่เพื่อนอุ้มมาให้
ไอ้ลี่หลบลี่เอาใหม่
ดันขึ้นไป
อะไรเลย
ขึ้นไป
ไม่มีอะไร
ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาศพมันมาศพมันมาศพมันมาอย่าบัฟอย่าบัฟ BG อย่าบัฟ BG อย่าบัฟเพื่อนอย่าบัฟแม็กไปสั่งเพื่อนแม็กไปสั่งเพื่อนในไฟง่ายกูยิงง่ายกูยิงง่ายเฮ้ยมึงฟังกูในหลังไฟมันมาแย่งเพื่อนนะมันมาแย่งเพื่อนมัน
หลังไฟมาแย่งเพื่อน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราจะใหญ่ไม่ใช่เพื่อนกดมันกดมันเอาตายเอาตาย
มึงเจ็บด้วยเว้ย
ไหนมึงจะไปไหน
ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไอ้ทีม
เอาตาย
เฮ้ยมึงยิงกูหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่กูยิงอยู่มึงชุบเลยมึงชุบเลยในไฟมึงยิงเลยในไฟมึงชุบเลยเดี๋ยวกูยิงให้มึงชุบเลย
ไปช่วย
มึงกับเพื่อนมาชุบมึงกับเพื่อนมาชุบ
ตีน
สวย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 ไอ้มันเอ้ยเออสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวยสวยกูยิงให้กูกดให้กูกดให้
คนนึงคนนึงโต้ตีโต้
เอามันมามันกลับบ้านเรา
มีคนนึงโดนอุ้มอยู่
มีเพื่อนโดนอุ้มอยู่บนรถมีเพื่อนอุ้มโดนอุ้มอยู่บนรถ
ไม่เป็นไรมึงไม่เป็นไรมึงรอฟังทีมรอให้มันรอเพื่อน
มันมีคนอยู่บนรถ
ตีนโค้งไปกูหน่อยกูซ่อมรถไปนึง
เฮ้ยรถผมหลุดปะวะไอ้เหี้ย
อุ้มไม้หมด
รถกูไปไหน
รอดรอด
เหี้ยรถกูอยู่
ตามกูตามอยู่คันนึงมาช่วยหน่อยได้ปะ
รีบจบมือรีบจบมือรีบจบมือรีบจบขอสองคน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 แม็กแม็กมือแม็กมือแม็ก
เลยไปเลย
เอามาข้างหลังเอามาข้างหลังไม่ฟังเลยพี่อุ้มพูดมาข้างหลัง
เพื่อนไป
ได้ยินเสียงแล้วยิงกู
ยิงกันยิงอยู่ยิงอยู่
ไป
มา กดให้
ค่อยเล่นเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมึงเอาเหมือนที่เราคุยกันสวย
ตาย
มาเกวง
ตายแล้วตายแล้วเอาเขากลับไปมึงเอาเขากลับไปให้หมด
เรามันจะพังเรามันจะพัง
ไม่เป็นไรค่อยว่ากันไป
ซ่อมรถซ่อมรถก่อนซ่อมรถ
เฮ้ยรถกูคันไหนวะคนทุกคน
กูตามอยู่
ซ่อมรถก่อนซ่อมรถเอ้ยมึงเงียบๆมึงซ่อมรถมึงซ่อมรถ BG เฮ้ยรถกูคันไหนอะ เฮ้ยรถกูคันไหน
ขอ report หน่อยในวอลขอ report หน่อยมันหลุดไปกี่ตัว
ไล่ตัวหลุดอยู่พี่ไอ้
เก็บตัวหลุดอยู่พี่
อีโวรอดพี่อีโวรอดหนึ่ง
ไล่อยู่หรือเปล่าหรือไม่ได้ไล่
ผมไล่อยู่คันนึงไล่อยู่
ผมไม่ได้ไล่พี่อีโวหลุดไปแล้ว
ไกลไหมถ้าไกลไม่ต้องไล่แล้วกลับมาเลย
ไม่ไกลพี่อยู่แถว
มีตัวนึง
ไหวได้ไหวเอาเลย
ไปเข้าไปเลย
ไปพี่ตีแปดสี
มา
ยังครับยัง ได้
อย่าปล้นนะอย่าปล้นอย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น
ชนเลยสินชน
พังแล้วซีนอย่าพังแล้วซีน กูยิงเราให้กูยิงเราให้เพื่อน
ไล่ไปไล่ไปแดงหน้าแดงหน้าแดง
ให้กูไล่ให้กูไล่ให้ให้ไล่ให้เรื่อย
โอ้
บ้านเสียไม่ได้นะที่มันหนีมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปเสริมเดี๋ยวไปเสริม
ตกมัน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 ตกแถวบ้านเสียไม่ได้
พี่ครับในไฟนี่ห่อเลยไหม
จอด
เอากดให้กดให้เพื่อน
เดี๋ยวไปเจอกัน 2.0
เฮ้ยอุ้มบอกกลุ่มใหญ่ไป 2.0 เพื่อนอุ้มศพมันแล้วไป 2.0
กูกดให้
ไปอยู่
พี่ดิมิกระวังพี่
อุ้มศพมันแล้วไป 2.0 อุ้มศพมันแล้วไป 2.0 พี่รู้ดักแชทด้วยพี่
ได้ครับ
ไปครับไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอกันไปเลย
ไม่รอหรอกเพื่อน
สู่ดาวเว็บบอกเพื่อนหน่อยในบอลมีคนหายไหมดูหน่อยในบอลมีคนหายไหม
ไม่ได้บ้านเสียไม่ได้บ้านเสียไม่ได้คนนึง
ตามจอดตาม
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้จอด ไปเลยมึงไปเลยมึงไปไม่ต้องสนกูมึงไปเลย
มีเพื่อนเราหายปะ
ใครหาย
ใครยังไม่ได้เข้าวอ
เดินหน่อยครับใครไม่เข้าวอเข้าวอหน่อย
ชูแล้วพี่
เข้าวอหน่อย
ไอ้บ้านเสียไม่ได้ตอนนี้อยู่ไหนตามอยู่ตามอยู่
กูตามอยู่
กูตามอยู่กูตามอยู่
แถวหน้าผับหน้าผับหน้าผับ มันล้อจะแต่งหมดแล้ว
บัมไม่พังเลยจอดบัมไม่พังเลยเสียเวลาเยอะแล้ว
โทษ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 
ไปเลยไปเลยทีมไปเลย
บัม
อันไหนC8ปะ
แปดดำ
ตก
แปดดำ
ไอ้ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้กู
บัมรถออกไปบัมรถออกไป บัมรถออกไปเพื่อน
บังรถออกไปบังรถออกไป เมมหน่อยเมมหน่อยเมมหน่อยซีนระวังโดนเขาเพื่อน
เริ่มพังแล้ว
คนเดียวพอคนเดียวพอ
ตัวเลย
จะแยกกลุ่มหรือไงครับอ๋อเหรอ
แยกก่อนบ้านที่เหลือตรงนี้แยกก่อนไหมเนี่ยแล้วให้กดคนเดียวดีกว่า
ทีมไปเดี๋ยวกดให้
ไปให้หมดเลยเลยให้ซีนอยู่กับพี่เต้ไปเลยตรงเนี้ย
ได้กูไปนะกูไปนะไหวนะ
กลับเลยกลับเลยทิศ
กลับบ้านนะ
ไว้ใจเลยไว้ใจซีเลยทิศทิศ
0อยู่ 2.0 จอร์จ
ตัวอีคอนพี่
ทั้งหมดเลยกลุ่มใหญ่เราอยู่ 2.0 ทั้งหมด
โอเคกำลังไปใครก็ได้ผม
A few moments later.
ไฟใหญ่
ได้มาพาเททรายก็ได้นะ
โดนตำรวจไล่หนึ่งคันสวนมาทางข้าวหน่อยช่วยหน่อย
มาพาเททรายเลยกลุ่มใหญ่มาพาเททรายเลยเดี๋ยวเรียกรวมให้
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียง
ได้ยินมึงมาพาวเลยตายเลยจีน
ไม่รู้จะถึงไหมสองคันแล้วเพื่อน
เออกูกำลังไปตอนนี้กูอยู่ตรงร้านผลไม้ มึงอยู่ไหนแล้วซีนกดจีได้ปะ
จะหน้าสอนอแล้ว
มึงมาเส้นถนนหลักนะ
ใช่
มายังกูยังไม่เจอเลยซีนโอ้ยเหี้ยเหมือนจะเข้ายางไอซีน เหมือนจะเข้ายางไอซีนเลยอะ
พี่สิบโดนเราไปใช่ไหม
พี่สิบโดนเราไปพี่สิบโดนเราไป
ซีนรอดไม่รอดพูดหน่อย
มีคันนึงกำลังตามกูอยู่
ตำรวจอยู่ทะเลทรายคันนึงไว้เพื่อน
อยู่ไหน
ไอซีนมึงมาถนนมึงมาถนนมึงมาถนน
ทะเลทรายตู้2.2เค
โอ้ข่วยเอ้ยกูมา
ปั๊มน้ำมันปั๊มมาละ
ตรงพาวเยอะนะเพื่อนเราอ่ะ
กูโดน
ผมก็ไปตรงพาวผมจะไปตรงพาว
เฮ้ยพี่เต้ตรงพาวเซ็ตรอบัมตำรวจให้หน่อยดิ
ได้มันเบิกรถกันอยู่เบิกรถกันอยู่
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
จอตรงนั้นอ่ะ
แต่เดี๋ยวเพื่อนรถบักว่ะกูเดี๋ยวกูยิงตำรวจให้ก่อน ให้ตีน
เส้นพาวอะซีเส้นในอ่ะ
กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ ตำรวจยางแตกยางแตกแล้วเพื่อน
กูโดนสองคันกูโดนสองคัน
ตำรวจยางแตกหมด
กำลังไปพาวเลยทราย
จับมาทางไหน
เฮ้ยกูไปพาวเลยทรายเลยมึงเจอพาวเลยทรายเลยมึงจับมันที่พาวเลยทรายนะอย่าให้หลุดนะ
แต่เพื่อนกูน่าหลุดละ
กูโดนไงกูโดนแทน มันมาช่วยหน่อย
ไหน
พาวเลยทรายพาวเลยทรายพาวเลยทราย
พี่อยู่ตรงพาวเนี่ย
ขับมาดิ
กูได้ตำรวจให้เรื่อยอยู่เพื่อน
น่าจะโดนที่ตู้เล็กนะ
เขาลือกันในแต้มเลยพี่แถวนี้ผีเยอะ
ให้
แม็กไว้มึงอย่าชนเพื่อนดิ
ทีนี้ขับไปเลยเพื่อนขับไปเลยเดี๋ยวกูได้ตำรวจให้ ขับไปกูตามหลังให้อยู่
ไอ้ติดคุกอีกเปล่าวะ
เย็บแม่
ทีมมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงหลุดเลยหลุดแล้วน่ะ
หลุดยางกูไล่ให้อยู่
กูโดนอยู่กูโดนอยู่เอ้ยกูโดนอยู่กูโดนอยู่
มันเริ่ม
กำลังกลับไปกำลังกลับไปฟัง
พี่อยู่พาวเลทราย
กูอยู่กูกำลังโดนไล่ไปกำลังทะเลทราย
กูมาไอ้เพื่อนอย่าขับสวนไปตำรวจเยอะนะ
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเนี่ยยิงหน่อย
ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้รัวรัว ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
โอ้โหอีก2 ชั่วโมง
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่เรื่อยยิงให้อยู่เรื่อย
ชั่วโมงจริง2 ชั่วโมงจริง
ซีนยิงหน่อยซีน
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่เพื่อน โอ้เยอะจัดเลยตำรวจเยอะจัดเลย ยันรถใหญ่แตก
ไปทีมขับไป
รถใหญ่แตกเยอะเพื่อนดูกูไล่ไล่ไล่อะไรแค่ไหน
พี่ขออีกที่นึงน้องอยู่ไหนอยู่ไหนล่าสุดอยู่ไหนน้อง
ตอนนี้พาไป
กูหักซีนซีนกูหักเลยซีนหักซ้ายซีนหักกับกูซีน
ใช่พี่มาได้เริ่มเอ่อแล้วนะเริ่มเอ่อแล้วนะ
ไปก่อน
เออของกู
สวยสวยหมดยัง
สวยมากสวยมาก
พี่ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เซ็ตบ้าน
แล้วพี่ตู้เล็กแล้วพี่ตู้เล็กแล้วพี่ตู้เล็กแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน
ที่เดิมพี่พาทะเลทรายพี่มาที่บ้านเลยพี่เดี๋ยวเอากลุ่มใหญ่ไปบ้าน
โอเคโอเคงั้นเจอบ้านเลยครับน้องเจอบ้านเลยเจอบ้านเลย
เจอบ้านเจอบ้าน
บ้านไหนโดนสอง
เพื่อนอุ้มอยู่นะ
ไอซีนซีนกูกำลังไปช่วยซีน
ใกล้มาก
เล็ก
พี่ตรงไหน
ตู้เล็กตู้เล็กตู้เล็ก
เล็กตรงไหนพี่กดจีได้ป่ะกดจีได้ป่ะพี่
ลงมาใช่ไหม
ใช่
มึงมายืนหน้าเลย มึงคุยกับเขาเลย
โอเคครับ
ครับพี่
ครับผม
โทษทีครับพี่โทษทีครับพอดีเพิ่งมา
คุยอะไรคุย
ครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับก็ วันนี้สำหรับ BG ครับพี่ถ้ามีอะไรที่มันรุนแรงไปหรือว่าผิดพลาดไปตรงไหน ผมเป็นตัวแทน BG อยากขอโทษพี่ๆแทนเพื่อนๆด้วยครับ
ไม่
ผมก็เช่นเดียวกันครับ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรแบบขับรถชนบ้างหรือว่ามีบัฟอะไรเงี้ยก็ขอโทษ BG ด้วยเช่นกันครับผม แล้วก็ขอบคุณมากครับที่มีโอกาสได้เล่นด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ผมครับพี่ผมครับเฮ้ยพวกเราขอบคุณครับเลยเพื่อนผมครับผมครับ
ลุงรามปากเบนลุงรามปากเบน
ไอทีมอยู่ไหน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 สัตว์มึงบัฟกูไอทีม
ไม่มียังไม่เคยเลยพี่
มาดิ
เอ้ยเป็นพวกเราไปคุยข้างนอกพวกเราไปคุยข้างนอกนะอย่าเพิ่งพักนะ อย่าเพิ่งพักนะ
ทีมเอากล่องก่อนทีม
ไม่มึงไอ คนนึงอ่ะมึงคุมคนกลุ่มใหญ่
จะให้พี่เต้
โอเค ผมขอพูดก่อนแล้วกันนะพี่หรอ
เอาเลยน้อง
โอเคก็อย่างแรก จะกูอยากพูดเรื่องชมก่อน กูไม่อยากให้แบบว่าเราแม่ง มีพูดข้อผิดพลาดเอาง่ายวันนี้พวกมึง เล่นกลุ่มใหญ่กันดี ดีแล้วแต่ว่าต้องมีสิ่งที่แก้ข้อผิดพลาด คือกูอยากให้พวกมึงตั้งสตินะเว้ยว่าเมื่อไหร่ที่มึงจะไปเติมกลุ่มใหญ่แล้ว มึงดูว่าสภาพกลุ่มใหญ่มันไม่พอมันดูไม่น่าเติมอ่ะ มึงอย่าไปเติมกันนะเว้ยเพราะมึงจะกลายเป็นตัวหลุดเราจะโดนเรื่อยๆเราจะแบบเข้าไปโดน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 จนเรา ครบหมดเหมือนที่เราโดนกันมา เพราะฉะนั้นกูอยากให้มึงตั้งใจกันหน่อยนะเว้ยเรื่องที่แบบ เข้าไปแล้วตายอ่ะนึกออกปะ ทุกคน
รับทราบ
โอเคฟังคนหนึ่ง
เข้าใจ
ทราบครับ
เข้าใจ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 
แล้วก็ เรื่องไฟพวกมึงวันนี้พอกัน ดีอยู่ แต่ว่าอยากให้มึงดึงสติเพื่อนคนที่มันบัฟรั่วบัฟหลุดหน่อยนะเว้ยพยายามอย่างที่กูบอกอ่ะมึงต้องเตือนสติกันเองนะเพราะว่าเสียงคนสั่งสองคนสามคนอ่ะมันไม่ถึง มึงรู้ว่าเพื่อนกำลังอยู่ในนอกเหนือที่เราสั่งอ่ะมึงก็เตือนกันเอง ไม่ต้องรอให้ คนสั่งมาเตือนเข้าใจกันใช่ปะ
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
แล้วก็วันนี้เราเล่นกันได้เล่นกันดี เพราะว่า เนี่ยมีพี่สองคนข้างหลังเขาช่วยเรา
ต้องบอกว่าเป็นเพราะพวกมึงทุกคนไหม พวกมึงทุกคนเลย เก็บประสบการณ์ไปนะเว้ยวันเนี้ยอะไรที่มันผิดพลาดแก้ไขอะไรที่ดีอยู่แล้วขอให้ดีต่อไปเว้ยทุกคน ก็พี่มีเรื่องให้แก้ก็อยากให้แก้แค่เรื่องเดียวนะที่เห็นก็คือ ไอ้ถ้าตัวไปเอาตัวหลุดอะพี่ว่าเราปิดกันช้าไปนิดนึง ขอให้แก้หน่อย แต่คนก็น่าจะเห็นแหละ ส่วนตรงเนี้ยเราพลาดกันตรงเนี้ยที่โดนอุ้มเยอะอันนั้นพี่ผิดเองพี่แม่งประมาณเรื่อยไปนิดนึงขอโทษด้วยเดี๋ยวพี่ไปแก้ไขเหมือนกัน มีใครเสริมอะไรไหม
อย่างเงี้ยเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอย่างเงียบอย่างเงียบรู้ไม่รู้ตอบได้เพื่อน
พี่เสริมอันนี้พี่ขอเสริมเลยหลักๆเลย อันนี้ข้อผิดพลาดของเราวันนี้ก็คือที่พี่มอง ไอ้เรื่องตัวหลุดเนี่ยแหละเราไปเติมกัน ไอ้ไฟหน้าคุกอะ ไอ้ไฟนั้นอะ อันนั้นอะคือใช่พี่อยากให้เราแบบรวมกันอะไม่เข้าไปทีละคน แบบ ยังไงอะคิดอะ คำนวณว่าแบบ มันควรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็พยายามแบบดูดักแชทบ่อยๆแล้วก็ เวลาเพื่อนบอกสมมติกลุ่มใหญ่อะไรประมาณเนี้ย ใครที่รู้ตัวว่าว่าง พยายามไปอยู่กับเพื่อนประมาณนี้เลยแล้ววันนี้พวกเราเล่นดีแล้วเรื่องไฟคือแบบ ถ้าเป็นไฟจริงๆอ่ะพวกเราแบบ สื่อสารกันดีแล้วก็แบบช่วยกันเล่น อันนี้แบบเยี่ยม
เรื่องดักแชทดีนะดีเลยเพื่อนดีเลยแต่ว่าอยากให้ละเอียดกว่านี้หน่อย ทุก3 นาทีหรือทุก5 นาทีพยายามพิมพ์กันหน่อย
แต่เข้าใจว่ามันยากเพราะเราสั่ง
เข้าใจใช่นั่งคนเดียวด้วยแหละ
ใช่พี่เข้าใจ
ดีแล้วดักแชทดีอยู่เพื่อน
ข้อเสียมันคือดักแชทนี่แหละ
ถูกต้อง
แต่มันก็ยังพอถูไถไปได้
โอเควันนี้ก็แยกกันเลยไหมทีม
แยกย้ายเลยเพื่อนแยกย้ายเลย ดีมากพวกมึงทำดีมากเว้ยทำดีกันมาก
ขอบคุณ
พักผ่อนเพื่อนพักผ่อนวันที่21ฟังเฮ้ยฟังก่อน วันที่มึง recheck เพื่อนในกลุ่มว่าวันที่21อ่ะเพื่อนในกลุ่มมึงไม่มากี่คน ตามนั้น22 22 22 recheck กันด้วย recheck กันด้วย กลุ่มหนึ่งมากลุ่มหนึ่งมาคืนมา กลุ่มหนึ่งมากลุ่มหนึ่ง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.